<laughs> มือใหม่หน่อยนะคะเลยไงถ้าผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะคะ เพียงแต่แค่ มี อยากจะมาแบ่งปัน กันนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ เหรียญพระหลวงพ่อทวดซึ่งเป็นของแท้นะคะ ยืนยันได้จากการที่เราไม่ใช่เซียนนะคะ เพียงแต่ว่า คือยืนยันได้ว่าเป็นของ ที่เก็บสะสมคือรุ่นคุณพ่อคุณแม่ท่าน ก็ไปนำเช่าบูชามาจากวัดช่างให้ เพราะอยู่กันที่นั่นนะคะ บ้านก็อยู่กันที่นั่น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยืนยันได้แน่นอนนะคะว่าเป็นของแท้นะคะ ก็คือรุ่นใต้ร่มเย็นนะคะเนี่ยเหรียญแรกคือเนี่ยค่ะรุ่นใต้ร่มเย็นพิมพ์เสมานะคะ อาจจะไม่ชัดบ้าง รุ่นใต้ร่มเย็น นะคะ ปี2526นะคะ เนี่ยอันแรกเนี่ยคือด้านหน้าคือจะหน้าหลังก็คือจะเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ ก็อาจจะเดี๋ยวนะคะไม่ชัดบ้างขออภัยจริงๆนะคะ มือใหม่จริงๆนะคะไม่ใช่เซียนด้วยแต่โอ้โอ้โอ้ ไหนอะ เดี๋ยวนะคะโทษทีนะคะ นะคะเห็นไหมแล้วก็ด้านหลังคือจะเป็นสองด้านนะคะ เป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญเสมา ทองแดงรมดำนะคะคือในปีนั้นก็ปลุกเสกโดยพระอาจารย์นอง ซึ่งพระอาจารย์นองก็คือเป็นพระอาจารย์ที่พระเกจิอาจารย์ซึ่งชื่อดังนะคะคือหลังจากที่ท่านพระอาจารย์ทิม มรณภาพไป ก็คือมีพระอาจารย์นองวัดทรายขาวนี่แหละค่ะที่จะสามารถ ปลุกเสกหลวงพ่อทวดนะคะเห็นว่าได้ขึ้นชื่อว่าครั้งแล้วท่านอาจารย์ทิมท่านอาจารย์นองเองก็มรณภาพในปี 2542 นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลวงพ่อทวด เหรียญหลวงพ่อทวดทั้ง3รุ่นนี้นะคะ คือเป็นรุ่นที่ ยังทันที่พระอาจารย์นองวัดทรายขาวนะคะ ได้ปลุกเสก นะคะนี่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังของเหรียญรุ่นใต้ร่มเย็น เป็นรุ่นเขาเรียกว่าเป็นบล็อกกองกระสาบนะคะ เพราะว่าดูที่สังเกตที่พระครูวิสัยโสพลจะมีเป็นตัวนอนเนนนะคะ แล้วก็วงเล็บพระอาจารย์ทิมรุ่นเสาห้า2526 รุ่นใต้ร่มเย็นนะคะ ด้านหลังนะคะส่วนเนี่ยรุ่นใต้ร่มเย็นจะมีสองรุ่นนะคะ อีกรุ่นหนึ่งก็คือเนี่ยค่ะ จะเป็นเหรียญหยดน้ำก็ทองแดงรมดำเหมือนกันนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็เป็น พระครูวิสัยนะคะ เป็นพระอาจารย์ทิม เหมือนกันนะคะเนี่ยคือเป็น2537 ก็ยังทันนะคะ เป็นรุ่นที่พระอาจารย์นองวัดสายขาวปลุกเสกค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ คือถ้ายังไง เนี่ยค่ะ ด้านหน้าก็คือด้านหน้าก็จะเป็นภาพของหลวงพ่อทวดเห็นไหมคะสองรุ่นนี่คือความแตกนะคะ รุ่นใต้ร่มเย็นนะคะรุ่นที่มีชื่อเสียงแล้วก็ หายากมากเลยค่ะของแท้จริงๆนะคะ เพราะว่า เนี่ยค่ะเป็นด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น โอ้ โทษทีค่ะ นะคะ นี่นะคะรุ่นใต้ร่มเย็น ขอโทษจริงนะคะ ถ้าเกิดยังไง แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งเนี่ยคืออยากจะให้ดูด้วยคือ อันนี้ก็งดงามมากนะคะ สภาพเดิมคือสวยมากคือทั้ง3เหรียญเราไม่ได้ คือเก็บสะสมไว้โดยที่ไม่ได้แบบนำใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพก็จะยังคงเดิมอย่างมากๆ โดยเฉพาะเหรียญนี้คือค่อนข้างจะหายากนะคะ หายาก ในวงการเลยล่ะค่ะ เนี่ยค่ะเหรียญเขาเรียกเป็นเหรียญหยดน้ำแต่เป็นรุ่นแบบเนื้อเนี่ยดูนะคะวาวสวยมากๆเลยค่ะยังงดงามมากนะคะ องค์นี้ คือปี2522ค่ะ เป็นเหรียญหยดน้ำเขาเรียกเหรียญหยดน้ำน่าจะเป็นเนื้อเงินหรือเนื้อปากกาคืองดงามมากค่ะอันนี้ก็คือหายากมากๆแล้วพิมพ์นี้เป็นปี2522ก็เป็นหลวงพ่อทวดที่ด้านหน้าก็เป็นรูปของหลวงพ่อทวดนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวขอโทษค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ เขียนว่าพระอาจารย์ทิม นะคะ เดี๋ยวค่ะขอโทษจริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าขลุกขลักไปบ้างยังไง คืออยากให้เห็นจากนี่คือจากแสงธรรมชาติก็คือว่า เดี๋ยวนะคะขอโทษนะคะถ้ายังไง นะคะเนี่ยแค่เหรียญ สำหรับนี่คือเหรียญหลวงพ่อทวด แล้วก็อาจารย์ทิม นะคะเห็นไหมคะวาวมากเลยค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ด้านหลังก็จะเป็น นี่นะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ก็ทั้ง3เหรียญนี่ก็เป็นรุ่นที่พระอาจารย์นองวัดไทรขาว พระเกจิอาจารย์ชื่อดังรองลงมาจากพระอาจารย์ทิม พระอาจารย์ทิมนั้นท่านมรณภาพไปตอนปี 2512 นะคะ เพราะฉะนั้นพอหลังจากท่านมรณภาพก็มีเพียงพระอาจารย์นองวัดไทรขาวนี่แหละค่ะ ที่สามารถที่จะ ถือว่า นะคะมีการปลุกเสกที่ ให้หลวงพ่อทวด เห็นไหมคะนี่ค่ะเห็นชัดๆนะคะ ค่ะ คือเป็น1 2 3ก็คือ1กับ2ก็คือเหรียญ1เหรียญแรกก็คือรุ่นใต้ร่มเย็นนะคะ รุ่นใต้ร่มเย็น2526แล้วก็ถัดมาก็คือใต้ร่มเย็น2537ถัดมาก็คือ2522นะคะ ปี2522ถ้ายังไงขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมได้ยังไงขอ ช่วย สนับสนุนได้ยังไงกด Subscribe หรืออะไรกันได้นะคะ เพราะเป็นช่องใหม่จริงๆค่ะ เพิ่งทำเป็น ครั้งแรกนะคะ ถ้ายังไงก็จะมี เกี่ยวกับพระอื่นตามมานะคะ ยังไงขอบพระคุณมากๆนะคะอ๋อเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยหลักฐานว่าเรานำมาจาก คาถานี่เป็นใบที่แนบมากับพระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นใบเห็นไหมคะเนี่ย คาถาปลุกเสกหลวงพ่อทวดนะคะ โอเคยังไงโอเคนะคะเห็นไหมคะเนี่ย ปลุกเสกหลวงพ่อทวดนะคะ โอเคค่ะยังไงขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ